สวัสดีจ้ะป๊าป๊าจะ แนะนำ การทำ Photoshop ต่อนะ ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับ ป๊ายังไม่ได้สอนการใช้ Photoshop อย่างจริงจังนะป๊าป๊าอยากจะทำเป็นเหมือนกับเป็นเวิร์กช็อปคือเป็นโปรเจกต์ ให้ทุนหัวสนุก ก่อนนะ เพราะฉะนั้นทุนหัวยังไม่ต้องรู้เรื่อง Photoshop มากเหมือนกับป๊าป๊าเปิดโลกให้ทุนหัวดูว่ามันทำอย่างนี้ได้นะข้อแรกแล้วก็ทำอย่างนี้ด้วยวิธีอะไรอะไร ได้นะคือยังไม่ได้มานั่งไล่สอน Photoshop เป็นแบบเหมือนกับที่ผู้ใหญ่เขาเรียนจริงจังอะไรอยากให้ทุนหัวสนุกกับมันก่อน วันนี้อยู่ในหัวข้อที่ 4 นะ คือใช้คำว่า Sequence ก็คือภาพที่ ทุนหัวดูภาพตัวอย่างเนี่ยจะเป็นภาพที่สนุกสนุก นะ เหมือนกับเนี่ยทุนหัวมีเพื่อนแล้วเพื่อนทุนหัว ถีบจักรยานนะ เป็นภาพเคลื่อนไหวหรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ย อยู่ตรงนี้ถ่ายทีถีบมาถึงนี้ถ่ายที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 มาถึงตรงนี้ เสร็จแล้วเรารวมเอาทุกๆภาพเนี่ยมากลายเป็นภาพเดียวกัน ปรากฏว่าเหมือนกับเขามีหลายคนอยู่ในหลายจุด ที่จริงแล้วภาพมันคือ ถ่ายครั้งแรกมีคนคนเดียวอยู่ตรงนี้ ถ่ายครั้งที่2เขาขยับมาอยู่ตรงนี้แล้ว ถ่ายครั้งที่3เขาขยับมาอยู่ตรงนี้ ถ่ายครั้งที่4ก็คือไล่มาอยู่ตรงนี้ ถ่ายครั้งที่5ก็ไล่มาอยู่นี้ ถ่ายครั้งที่6ไล่ มาอยู่ตรงนี้นะคือที่จริงแล้วมันเป็น 5 6 7 ภาพอยู่ด้วยกัน คือไม่จำกัดกี่ภาพ แต่ว่าเรามารวมกัน นี่คือผลสุดท้ายคือมารวมกันให้เขาทุกๆจุดมาอยู่ในอันเดียวกัน อันนี้มีประโยชน์อะไร เราลองนึกถึง ภาพ อย่างเช่นเวลาทุนหัวไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมีคนหลายคนมีเพื่อนหลายคน คนนู้นมองตรงนู้น คนนี้มองตรงนี้ ใน background เดียวกันทุนหัวถ่ายเอาถ่ายเพื่อนคนนี้ดี เพื่อนคนนั้นไม่ดี เพื่อนคนนู้นไม่ดี เพื่อนคนนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายตั้งหลายรูปแล้วมันไม่ได้ดีครบทุกคน คนนั้นเพิ่งวิ่งมา คนนี้ตามองไม่อื่น คนนู้นแสบตาแล้วปิดตา ทุนหัวก็เลือกอันที่ดีที่สุดของแต่ละคน แล้วก็ มารวมในภาพเดียวกัน ถ้า background ด้านหลังเป็นอันเดียวกัน หรือถ้าสมมติมีกล้องใช่ไหมอย่างทุนหัวเคยแบบได้ยินได้เห็นในโฆษณาเวลาเขากดโดยใช้ motor drive คือเวลากล้องเราถ่ายเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงทีเดียวแชะแชะแชะทีเดียวใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติกดไปปุ่มที่ continue อ่ะหรือว่าของเดิมเขาเรียก motor drive เวลากดมันได้ยินเสียงแชะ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 คือ กล้องมันถ่ายรัวให้ เพราะฉะนั้นมันสามารถถ่ายภาพเคลื่อนไหวได้โดยที่ background เดิมคืออยู่ที่เดิม แต่ว่าคนเคลื่อนแบบนักวิ่งวิ่งรถแข่งวิ่งผ่านหรืออะไรทำนองมันก็จะยิง 5 6 7 8 9 10 รูปในทีเดียวแชะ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 ออกมาทุนหัวก็เอาภาพพวกนี้ มาทำได้ ถ้าจะให้ดีเนี่ยภาพพวกนี้ถ้าอยู่บนขาตั้งเนี่ยมันก็จะดีเพราะว่ามันนิ่งไม่สั่นไหว background เป็นอันเดียวกันแน่ๆ 100% แต่ว่าถ้าไม่มีใช้มือพยายามใช้มือนิ่งๆทำ ที่ Photoshop ก็มีเครื่องมือที่ช่วยว่าภาพมันไม่ได้นิ่ง 100% นัก ช่วยเอามาประสานกันให้ดีที่สุดเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทำไปด้วยกันนะป้าไม่รู้ว่าในหัวข้อที่ 4 Sequence เนี่ยจะมีอยู่กี่คลิป เดี๋ยวก็ลองดูก็คือคลิปละไม่เกิน 10 นาที จะได้มาทดลองทำดู โอเคป๊าเริ่มต้นเลยนะ ภาพทั้งหมดนะที่มีอยู่ ทั้งหมดเนี่ย กด Shift แล้วกดมาติ๊กอันแรกแล้วกด Shift อันสุดท้ายที่มีอยู่ 6 รูป นี่ป๊าป๊าอยู่ใน Bridge นะ อย่างที่บอก Bridge ก็เหมือนกับเป็น Explorer คือเหมือนกับเป็นสารบานเหมือนเป็นบรรลักษ์ ที่ใช้ดูใช้จัดการเกี่ยวกับรูปภาพ ก็คือ มีรูปอะไรอยู่ตรงไหนจะใช้ทำอะไรเนี่ยก็คือมาเริ่มต้นที่ Bridge ก่อน ก็คือมา Bridge มันจะเข้ามาหน้า อย่างสมมุติเราเลือกหน้าแรกอย่างเงี้ย แล้ว ใช่ไหมแล้วก็มาคุมภาพไว้ 6 ภาพ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นอันที่ป๊าป๊าทำนะ6ภาพอันนี้ ก็ เราคุมเลือกภาพทั้งหมดแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็มาที่ Tools แล้วก็ Photoshop นะ Tools ใน Bridge เนี่ยนะ Photoshop แล้วก็มา load files into Photoshop layer คือเราจะเอาภาพพวกนี้ไปเปิดใน Photoshop แต่ว่าถ้าเราใช้ Open ธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นคนละ document แต่นี่เราจะให้มันอยู่ใน document เดียวกัน แต่ว่าเป็น layer ต่างๆต่างๆกัน ไม่ได้รวมกันอยู่ใน layer เดียวนะ อ่ะ เราคลิกแล้วเดี๋ยวดูผลดู มันก็จะเข้าไปที่ Photoshop แล้วก็ Photoshop ก็จะไปทำงานดูนะ มันจะเข้ามาที่ document เดียว แต่ว่าเป็นหลาย layer เห็นไหมตั้งแต่บนลงล่างลงมา เดี๋ยวทุนหัวก็คอยดู ได้ละ เนี่ย อยู่ใน document เดียวกัน แต่ว่าเป็น6 layer ทับกันอยู่ ก็มีอันบน ใช่ไหมอันไกลสุด ปิดตาไปดูอันที่ 2 คนกระเถิบเข้ามา ปิดตาสุด อันที่ 3 คนกระเถิบเข้ามา เนี่ย คนกระเถิบเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 นะ คลิกเปิดก็คือคลิกที่ตาแล้วก็ลากขึ้นก็เห็นครบ ทุกอันนะ คราวนี้ก็คือ เรา ก็มาดูว่า คราวนี้เราจะเริ่มทำละ ก่อนอื่นสิ่งที่เราสั่งก็คือเลือกทุกๆ layer ขั้นตอนแรกก็คือจะให้ Photoshop เนี่ยมันจัด alignment คือให้มันช่วยดูให้เราซิมือเราสั่นนะมือเราเอียงซ้ายเอียงขวาไปหน่อยเนี่ย ถ้าหนูสังเกตดู คือคนเนี่ยมันไม่อยู่คงที่อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราอยากให้อยู่คงที่คือพวกอย่างอื่นเลย background ทั้งหมดเนี่ย บางทีมันก็ไม่ค่อยคงที่100% ลองปิดอันนี้เห็นไหมต้นไม้อะไรก็มีการขยับเหมือนกันอ่ะ มันไม่คงที่อย่างเงี้ยเราจะสั่งให้มันรวมกันให้เป็นตัวที่คงที่ เราก็เลือกทุกๆ layer นะ ติ๊กอันแรก คลิกที่อันแรกแล้วก็ กด Shift คลิกที่อันสุดท้ายคือการเลือกรวมทั้งหมด การเลือกถ้าสมมุติเลือกเป็นบาง layer แทนที่จะเป็นกด Shift ก็คือกด Ctrl แล้วค่อยคลิกใน layer ที่เราต้องการเลือกนะ แต่นี่เราต้องการเลือกหมดแล้วก็คลิกอันแรกแล้วก็มา Shift คลิกเอาอันสุดท้าย เสร็จแล้วเราก็มาที่ Edit เมนูตรงนี้นะ แล้วก็มา Auto Align Layers นะ Auto Align Layers ตรงนี้กดให้มันพยายาม Align Layer แล้วก็เลือกเป็นAuto ให้มันจัดแจงอันไหนขาดไปก็ให้ยืดให้หดอะไรเอาเองนะ เราให้Vignette Removal ด้วยเผื่อถ้ามันมีสีเข้มๆ ท้องฟ้ามันจะได้เหมือนกัน ในรูปนี้ไม่มี geometric distortion คืออย่างเช่นสมมุติเราถ่ายแล้วมันมีแบบตึกเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเป็นทรงเรียวลู่ไปอะไรเงี้ยเราก็ถ้าสมมติมีอย่างนั้น เราถ่ายเหมือนกับ ถ่ายพระที่นั่งอนันต์ใช่ไหมเราถ่ายหลายๆรูปมารวมกันอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงริมก็มีเอียงไปบ้างเพราะมันเป็นสามมิติมันก็ มีแกนที่เอียงตามสูง เราก็มาติ๊กเลือกอันนี้ด้วย แต่นี้เราอาจจะติ๊กเลือก vignette removal vignette ก็เหมือนกับที่ขอบที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่เกิดจาก lens effect อะบางทีเขาถ่ายแล้วใส่กระบังของเลนส์มันก็จะเกิดใส่ vignette ขึ้นมาเอง แต่ว่ามันทำให้รูปแต่ละอันไม่เหมือนกัน เราก็เอาออกนะ เราเลือก auto แล้วก็เลือก vignette removal เราก็ให้มันทำตอนนี้มันคิดอยู่ 8 นาทีแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊าจะหยุดอันนี้แล้วก็ไปเริ่มคลิปอันที่ 2 นะ มันจะได้ไม่เกิน 10 นาทีที่ Yahoo เขาอนุญาตให้เอาขึ้นนะ เดี๋ยวให้ ป๊าป๊าจะหยุดที่ตรงนี้นะ ก็คือเครื่องมันก็คลิก คิดไป แต่ป๊าป๊าไม่จำเป็นต้องให้ทุนหัวมานั่งคอยดูอยู่ด้วยนะป๊าป๊ารักลูกค่ะ เดี๋ยวไปต่อคลิปที่ 2 กัน